สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเช้านี้เราก็จะมาหาปลาด้วยเอ่อมูดับปลาของเรานะคะน้องฝนเนี่ยเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ คือดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเราจะไปรู้กันว่ามาจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ เกตน้ำที่นี่เนี่ยปลาค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปรู้กันค่ะค่ะเนาะวันนี้เนี่ยเรามากัน
อันนี้อันแรกใช่ไหมพี่โฟ
โอ้โห
โอ้โห ได้แต่ปู
อันนี้ได้แต่ปูเหรอ
ใช่ นี่ปูสองตัว
โอ้โห แสดงว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาดับปลาแน่เลยมาดับปูเลยเนี่ย รอบนี้ก็คือเรามากันสามคนนะคะเนาะน้องนโมยังไม่ได้มาจ้า
ใช่
เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บอ่าอันนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะเนาะที่เราได้เนาะปูนี่ก็ไปดน้ำพริกอร่อยนะคะ อันนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเอ่อหมูดับปลาเนี่ยเราสามารถใช้ดับกุ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนอาหารค่ะ อันนี้รอบเนี้ยน้องฝนคือจะเอาปลาอย่างเดียวโซนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าโซนฝั่งนู้นนะโซนฝั่งนู้นเนี่ยจะเยอะกว่า
ฟันไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่
เมื่อวานหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อวานตอนที่เรามาอันเนี้ยมาดับปลาใช่ไหมวัยรุ่นแบบเขาตบเอ่อปรับเบ็ดตบเบ็ดอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยที่นี่ก็คือ
นี่ได้แล้ว
แบบอันนี้ไงฮะ
ปูสองตัว เอาไปเนาะ
ใช่ ใช่เอาไปเลย
เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ปลานี่ต้องทอดเมนูปู
เออใช่ค่ะไป เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกนะคะ
อันนี้อันที่สองใช่ไหม
พอเรา มีใช่มีทั้งหมดแปดอัน
อันนี้อันที่
เราใส่รอบๆไว้
เดี๋ยวเราก็ไปรู้อันที่สามกันนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานเขามาเยอะหรือเปล่าเนาะหลังจากที่
ใช่
เราดับปลาเสร็จแต่ว่านุชอันนี้นี่พานเลยอ่ะดูสิ โอ้โห
โอ้ โอ้ยปูคือได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปลานี่หน่อยแต่ว่ามูดับปลามันงอหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอให้น้องชายเก็บไปนู้เดี๋ยว อันนี้พี่จะเก็บมาตรงนี้โอ้โห ได้เยอะเลยอ่ะ นี่ โอ้โห ได้ปลาช่อนตัวนึงตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัว
เนี่ยอุ้ยเข้ามาเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้น่าจะเป็นเมื่อคืนมากได้ปลาซิวเยอะเลยค่ะ ได้ปลาก้างด้วยไม่ใช่ปลาช่องปลาก้างตัวที่สวยอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเทใส่กัน ได้ปลาก้างตัวนึงอยู่ วิธีหากินแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ อันนี้ โอ้โหได้ปลาก้าง้
โอ ได้เยอะคุณก็ได้ปลาได้ขูตัวใหญ่ๆ ตัวหนึ่งโอ้ได้กุ้งด้วย
เงียบสงบเนาะ
นี่ได้กุ้งด้วย นี่ได้กุ้งด้วย
ได้หลายอย่างเลยเอาใส่ลงไป อุ้ยถ้าได้ถ้าได้กุ้งแบบเยอะๆอย่างนั้นเอาไปทำกุ้งเต้นน่ะอุ้ยอร่อยนะกุ้งเต้นไม่ได้ยังไม่เคยทำเลยอะทำ
ให้กูเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ ให้กูมาเต้นไงทำแค่คราวเดียวที่ไปดับ เออ ไปดับตรงเนี้ย ได้แล้วก็ได้อะรอบนี้ไม่ได้เลยได้กุ้งได้แค่ตัวเดียวเองโอ้ยได้ปลากางตัวใหญ่ๆแม่น่าจะดีใจแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้หลานๆยังไม่เปิดเทอมไงเขาจะชอบกินปลาก้างปิ้งอะไรอย่างเงี้ยทอดกินที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่บ้านเนี่ยเด็กๆเยอะมากเลย ก็เลยหาปูหาปลากินกันอ่ะโอ้ได้เยอะด้วย
ใช่ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยได้เยอะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นเนี่ยเยอะนะคะ อันนี้แค่จิ๊บจี๊บค่ะ ไป
กุ้งเหรอ
ปลาเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยเคยหากีกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ เนี่ยบ้านโอฝนโอฝนก็จะหากีแบบเนี้ยค่ะ วิถีชีวิตแบบง่ายๆ ได้ปลาเยอะเลยค่ะ มารู้อีกอันเดิงอันนี้และอีกสองอันสุดท้ายแล้ว เท่านี้จะหมดแล้ว
ถ้าโมดาไว้กี่อันพี่ฟอง
ไปอ่าน
ข้างบนแปลง
แต่อันที่นั่น
มีอีกอันหนึ่ง
มีอันเดียวอันสุดท้ายฝั่งนู้นสี่ฝั่งนี้สี่ดักไว้สองที่
โอ้ แสดงว่าฝันนี้ปลากินดีมากเลยเนาะ
แต่ ใช่ฝั่งเนี้ยปลากินดีปลาฝั่งนี้จะเยอะกว่าโอ
นี่
้ได้เกือบทุกอันเลยอ่ะ
ปลาสีแดงท่านี้ก็
ปลาซิวอะเยอะ เดี๋ยวต้องถามพี่ๆแล้วแหละว่า วิธีการดักกุ้งนี่คือมาต้องใช้เหยื่ออะไรอย่างเนี้ยถือมันจะได้กุ้งเฉพาะกุ้งอย่างเดียวนะหนูไม่เอาปูอ่ะคือทุกครั้งที่หนูมาดัดอ่ะ
ดู
<laughs> มันจะได้แต่ปูเยอะมากเลยเนี่ย นี่ ปูแบบเนี้ยมันจะได้แต่ปูแบบประมาณเนี้ยเข้ามานะคะน้ำฝนใช้เอ่ออาหารปลาอย่างเนี้ยไป เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายการของเช้านี้นะคะ คือจะเป็นผลงานที่เรามาหาในเช้านี้นะคะ ทุกคนได้ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้คือจะเป็นวิธีหาปลาที่แบบง่ายไม่เหนื่อยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องอาใจเย็นแล้วก็รอหนึ่งคืนแค่นั้นเองนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。